มาอีกแล้วครับ Holidate ฮอลิใจนะครับ เราจะมาสาด moment ไก่เต้าน่ารักให้มันฟิน ๆ ไปเลยวันนี้ ตอนนี้เขาชวนมาเดทที่ Little Zoo Garden ซึ่งขออนุญาตฝากถามไปตรงนี้เลยว่ากูชอบสัตว์กี่โมง อยากดูสัตว์ตอนกี่โมงนะ ไม่ได้อยากดูร้อนจะแล้วเนี่ย โอ๊ย จะชอบไปดูสัตว์อยู่นั่น แล้วทีมงานหาทำมาก ไม่เคยไปห้างเลย ชอบร้อนๆมากนะคะ ไม่เป็นไร ถ้าผู้ชายชอบเราทำอยู่แล้ว ถ้าใครอยากมาเจอหรืออยากรู้ว่าคู่เดทเป็นใครนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ในช่อง MY CHANNEL OFFICIAL ก่อนนะคะ ฝากด้วย คือทีมงานบีฟมาบอกว่าคู่เดทเขามีความเอวหวานมาก แล้วก็เป็นไอ้หนุ่มตี๋ ใครอ่ะ มี choice ปะมีขอสักสองชื่อได้ปะ ให้ฟังเสียงเขาเลยเหรอ ฟังนะ แต่ถ่ายรายการนี้ไม่มีเหมือนเดิมสัก อี พี คือเพิ่มเพิ่มตลอด เบอร์เขาเหรอ เบอร์สวยเนี่ย เบอร์หมูเนี่ย สวัสดีครับ
ฮัลโหลครับพี่
เฮ้ย อันนี้น้องมาเดทกับพี่เหรอครับวันนี้
ใช่ครับผมรอรอพี่มาสักพักแล้วนะครับ
เฮ้ย แล้วทำไมเสียงหล่อขนาดนั้น เราเป็นไรฮะน่ารักเกิน แล้วแล้วทำไมถึงมา โดนลวงมาหรือเปล่า
ไม่ได้โดนลวงครับเห็นว่าแบบผมผมอยากเจอพี่มานานแล้วครับ
เฮ้ย น้องอยู่ไหน มันมีเสียงไก่โต้งด้วย
ใช่ผมอยู่ข้างในร้านครับพี่
โอเค งั้นเดี๋ยวพี่เข้าไป รอ รอแป๊บนึงนะ
ไปถึงในร้านหรือในใจครับไปถึงในร้านหรือในใจครับ
ในอุ้ย ไอ้บ้า โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันข้างในนะ
ครับ
ใครวะ เสียงแบบนี้ เสียงทุ้มทุ้มต่ำ แล้วก็มีความขี้เล่น เอางี้ กูว่ากูแพ้แล้วแหละวันนี้ เพราะว่าเขาดูขี้เล่นมากเลยอะมาถึงก็หยอดเราเลยอะคือเราเป็น feel หนมครกเลย เราโดนหยอดเราละลายเลยอะนึกออกปะว้ายพี่ ว้ายพี่ ว้ายพี่
สวัสดีครับ
โอ้ยดีใจนะที่มา
ดีใจเหมือนกันครับที่ชวน ดีใจครับดีใจที่ได้เจอพี่เขา ผมก็ตื่นเต้นเพราะว่าผมไม่ไม่ไม่ได้เดทกับใครมานานมากๆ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 แล้ว
งั้นเราโดดน้ำสาบานกันเลยดีกว่าปะ
<laughs> เดี๋ยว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 เราต้องอยู่ข้างบนก่อนพี่
เฮ้ย เอาจริงปะติดตามผลงานนะ แล้วพี่ชอบน้องต้าอู่มาก
เฮ้ย
โดยเฉพาะเสียง แล้วก็เขาบอกว่าวันนี้
ไม่ใช่
อัดรายการอยู่เนาะลูก ขอแป๊บหนึ่งนะครับ ชอบคนตลกไหมอุ้ยโอ้
ชอบครับชอบ มันน่ารักไหม
เธอเลี้ยงไก่เหรอ
ผมอุ้มได้นะ
จริงปะเนี่ย เธอระวังเสื้อนะ
ใช่
เสื้อจะเป็นสีนี้เปล่า
นี่ไง
เดี๋ยวเราอุ้มโชว์มั้งดีกว่า ผู้ชายอุ้มได้เราอุ้มมั้ง
น่ารักปะ
เออ น่ารักดี ชอบ เออ น่ารักดี เธอว่าน่ารักไหมล่ะ ถ้าเธอว่าน่ารักเราว่าเราช่วยอุ้มไหม
ไม่กลัวเหรอพี่ไม่กลัวเหรอ
ไม่กลัว ไม่กลัว เราชอบอยู่แล้ว เราชอบไก่ ฮัลโหล น่ารักจังเลย เธอว่าน่ารักปะ
น่ารัก
เออ แกชอบพี่ก็ชอบ
เฮ้ยชอบไก่เหรอ
ชอบเธออะ
ชอบไก่เหรอ
ชอบเธออะ
อันนี้
ชอบฉันก็
อ่ะปล่อยปล่อย
เฮ้ย น่ารักอะขอบคุณมากเลยนะที่มา
ครับผมยินดีฮะ
แล้ว แล้วทำไมถึงมา เอางี้ เอาจริงจังซีเรียส
ผมเห็นพี่หลายรอบแล้วในการที่แบบว่าพี่ร้องเพลงผมอะไรอย่างนี้
พี่ชอบเพลงเรามากรู้ปะ
ใช่ผมก็
น้องพี่ขอถ่ายรายการแป๊บนึงครับ ขอร้องนะครับพี่ขอถ่ายรายการแป๊บนึง
ผมก็ ไม่แล้วคือผมมาดูพี่ใน TikTok บ่อย
จริงเหรอ
เออพอแบบรายการติดต่อมาผมก็ได้เลยเดี๋ยวผมจะพาพี่เขามาเดทเอง
มาเลยเหรอ แต่พี่ชอบ ไม่เป็นไร เราอยู่กับผู้ชายเราห้าม aggressive ครับ เราต้องเป็น feel แบบแบบเป็น feel หวานๆเออไม่เป็นไร อ่ะ อยากลองก็ลองไป น้องร้องไปเลยลูก มาช่วยกันไปทำอ่ามีซาวน่ารัก เออนี่เห็นไหมล่ะเอาใหญ่เลยเลิศโอ้เลิศเฮ้ยอันนี้อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
มันยิง
อันนี้จริงๆยังเด็กหมดเลยฮะ
อ๋อแล้วแล้วอายุเท่านี้แล้วเขาสามารถมีแฟนได้ยังครับไม่ไม่ถึงเธออะถามเธอ
มีได้แล้ว
จริงเหรอแล้วชอบคนแบบชอบคนแบบไหน
ใช่แม่ให้มีแล้ว จริงๆสเปคผมไม่ตายตัวนะ
หรอ
จริงๆผมแค่ชอบคนที่เก่ง
โอเค
เออความสามารถหลากหลาย
เก่งในที่นี้คือหมายถึงว่า
ทำอะไรก็ได้ที่เก่งอ่ะ
หรอตลกได้ไหม
ใช่ ได้ตลกผมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เก่ง
ช่อง TikTok สองจุดเก้า ล้านเงี้ยชอบไหม
อู้อันนี้คือคือเก่งเรารู้สึกว่าเขามีความสามารถไม่งั้นคนไม่ตามเขาเยอะขนาดนี้คือถ้าผมผมเลือกคนที่คบแล้วอ่ะเป็นเรื่องจริงแล้วผมแบบเป็นคนแบบไม่นอกใจ
จริงเหรอ
จริงผมโตแล้ว
รู้ป่าวว่าที่เราเจอกันครั้งแรกอะเราเจอกันที่
เอ็มสเฟีย
เอ็มสเฟียร์แล้วพี่อะชอบน้องมากคือพี่ชอบคอกกี้น้องหิวปะเนี่ยลูกวันนั้นนะเป็นวันที่พี่ได้เห็นเราครั้งแรกพี่ประทับใจตรงที่ว่าวันนั้นเป็นวันที่เราจะต้องขึ้นไปถ่ายรูปบนเวทีเหมือนน้องอะก็พูดกับพี่บอกว่าเออเดี๋ยวผมยืนด้วยกันกับตรงนี้กับพวกพี่ก็ได้ครับไม่ได้ไม่ต้องขึ้นไปถ่ายก็ได้เหมือนพี่ผมแค่รู้สึกว่าผมแค่ชอบร้องเพลงผมอยู่ตรงนี้ผมสบายใจดีอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออแล้วเราก็รู้สึกว่าอุ๊ยน้องคนนี้เขาเป็นซูเปอร์สตาร์ที่แบบว่าเขาถ่อมตัวจังเลยเนาะอะไรอย่างเงี้ยเราเลยชื่นชอบแล้วเขาก็น่ารักมากอะไรเงี้ยแล้ววันนี้รู้สึกดีมากเลยรู้ป่ะที่แกมา
จริงเหรอ
เพราะว่าไม่คิดว่าแกจะมาเพราะว่าแกก็งานเยอะน่ารักแบบเป็นคนเก่งคนนึงอะ
แต่เอาจริงๆผมเป็นคนจีบคนไม่เก่งนะ
จริงเหรอ
จริงผมเป็นคนทำมากกว่าหมายถึงว่า
แล้วแล้ว ทำเลยเหรอทำอะไร
ลงมือแบบว่าแบบ
ลงมือทำให้
ทำให้ดูว่าเออชอบอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนใหญ่ทำอะไรบ้าง
ก็อยู่ด้วยแล้วก็แบบคอยอยู่ข้างๆคอยแบบให้กำลังใจอะไรต่างๆ
แล้วสมมติว่าวันหนึ่งแบบแฟนแบบว่าเอาแต่ใจมากๆเงี้ยเรามีวิธีการรับมือไง
ถ้าเจอคนเอาแต่ใจผมว่าต้องหาเหตุผลก่อนคนเอาแต่ใจแสดงว่าเขาอาจจะกำลังเรียกร้องความสนใจอยู่
อ่ะสมมติเป็น situation นี้นะแบบโธ่เราแบบเรารอนะเราไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้วว่าเราอยากไปเอ็มสเฟียร์เราอยากไปแบบไปเดินเล่นที่ห้างแล้วรอนะเธอไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้วว่ะกินไปลูกอ่ะกินไปไม่อยากอยู่แล้วทำไง
ก็นั่งดูสักพักนึงก่อน
คือทำให้ใจมันเย็นๆเนาะ
<laughs> อยากดูต่อไปเรื่อยๆมันน่ารักดีนะจริง
ชอบดูการแสดงเหรอ เออสเปคอีกอันหนึ่งที่เราชอบเลยเราชอบคนตลก
จริงเหรอ
เราชอบคนตลกเราชอบคนขี้เล่นเราชอบคนเอวหวานเราชอบเธอเราชอบเธอไปไปไหนอ่ะ
ไปดูตัวอื่นต่อ
อ๋อไปข้างในกันดีกว่า
เอาไปครับไปขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณนะครับ
โตไวๆนะลูกอ๋อโตแล้ว
<laughs>
แกขึ้นก่อนก็ได้แกขึ้นก่อนเดี๋ยวเราขึ้นมาไม่ได้ทุกคนภาพไงยังยังโอเคอยู่ไปเข้าไปข้างในกันดีกว่าพี่พี่คอกี้เข้าไปข้างในกันเถอะ
อย่าจี
อุ้ยน่ารักจังเลยน้องสักพักงับ
อันนี้คืออะไรครับ
แพะภูเขาเหรอครับ
แคะแคะครับ
แพะแคะ
แพะแคะ
ใช่น้องคนนั้นชื่อโอริโออะ
อันนี้แสดงว่าถ้าสมมติว่าพี่จะขายขนมครกก็ได้เลย
ไม่ใช่คนละแคะไม่ใช่คนละแคะเฮ้ยแล้วเธอ
จะกิน
โคตรจะโคตรจะแบบเป็นมีเสน่ห์เลยอะเธอ
ชอบกินคุกกี้ย่าครับ
ขอมือหน่อยขอมือ
เฮ้
เอ้ยเก่งเกิน
ยน่ารัก
ให้พยักหน้าก็ได้ครับได้หมดเลย
น่ารักจัง ให้พยักหน้าได้ด้วยอ่ะ
โชว์เขาแล้วก็ถามอะครับ
บอก
กินไหม
กินไหม
เอ้ยกินไหมอีกทีหนึ่งว้ายขออีกอันนึงได้ไหมครับ
ชอบชอบ
เขาตีลังกาเออเขาเขาทำอะไรดีครับ
แต่ก่อนกระโดดขึ้นหลังได้แต่ตอนนี้ไม่น่าได้แล้วครับ
เอาลองไหมล่ะเผื่อ challenge
เพราะว่า น้ำหนักเยอะไปฮะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
อุ้ยอย่าพูดระวังเธอไม่เอายาเดี๋ยวเราเป็นคนโดนให้กระโดดเองมาเดี๋ยวเพื่อเพื่อผู้ชายอันนี้ตัวอะไรครับเนี่ย
คาปิบาร่า
อันนี้คาปิบาร่าฮะ
คาปี้เหรอ
นี่ไงคาปีไง
เขาขี้ร้อนใช่ไหมครับ
น้อง น้องชอบแช่น้ำตลอดเวลาอยู่แล้วครับโดยธรรมชาติของเขา
คาปีแล้วเขากินไหมครับ
กินฮะป้อนให้น้องได้เลยเข้ามาใกล้ๆ
เขาหลับหรือเปล่าอะครับ
เขาขี้เกียจครับ
คาปี นี่เลย
เขาสลีปเหรอ
โอ้ยน่ารักจังเล้ยลูก
โอ ย อุ้ยเธออ่อนโยนอะ
อุ้ยทำไมมันอ้วนอย่างนั้นนะ ท้องเหรอครับ
อ้วนฮะอ้วนฮะ
ฮะ
ใช่ครับ
โอ้โหโอ้โห ขอโทษนะครับอันนี้เขาทานเพื่อนเข้าไปหรือเปล่าครับ ถ่ายรูปกันหนึ่งทีได้ปะเอาแบบเอาแบบเอาเขาเอาแบบเขาก็นี่อยู่ อุ้ยเอาจริงป้าไม่ได้มองกล้องเลยอ่ะอยากจะมองแต่เธอ
อืมเธอเดี๋ยวคอกี้จะพาไปหาคอกี้เองนะวันนี้วันนี้เธอเจอเจอคอกี้แล้วเดี๋ยวเราพาไปหาคอกี้ตัวจริง
ก็ได้
อ่ะไปไปไปเดี๋ยวเราพาไปหาเพื่อนไปเธอไม่ต้องเดินหรอกนะเดี๋ยวอุ้มเอง
หอม จริงเหรอ
จะไม่ต้องเดินเลยไม่ต้องเดิน
เธอเราเหมือนคน
เธอไม่ต้องเดินเลยเธอไม่ต้องเดิน
เธอเธอเราเหมือนทุกคนละภาพปะ
เดี๋ยวเราดูแลเธอเองเธอไม่ต้องเดิน
จริงเหรอ
อ่ะเธอเธอย่อนะเธอย่อย่อเธอเล่นกับหมาเล่นเลยอุ้ยน่ารักไหม
เธอ น่ารัก
น่ารักไหมเธอ
เธอน่ารัก เธออะขอถ่ายรูปคู่กันหน่อยมา
อ่ะได้ได้
เต่งอันนั้นมานี่อ้วน
อ้วนไม่ให้จับ
งั้นเราเราเราตามอ้วนไป
งั้นเราตามอ้วนไปอ่ะ
หนึ่ง
หนึ่งสอง
สอง ไม่เห็น เป็นเหมือนก้อนอะไรบางอย่างซึ่งไม่รู้ว่าเป็นอะไรนี่น่ารักไหม
น่ารักไหมลูก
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 ไม่สนใจเลย
สมมุติว่าเราเป็นคนคุยอย่างเงี้ยอ่ะเธอจินตนาการถ้าสมมติเราสองคนไปในที่ที่หนึ่งเธอจะพาเราไปที่ไหน
เล่นเกมอยู่ห้อง
หรอ
จริง
เล่นเกมเสร็จแล้วทำอะไร
ดูหนังครับ
ดูหนังเสร็จแล้วทำอะไร เอ้ยไม่เห็นด้วยมีคนไม่เห็นด้วยเหรอผมนี่โอ๊ย
นั่นไง แม่งช็อต ไม่เห็นด้วย
น้องไม่เห็นด้วยหรอกำลังเข้าได้เข้าเข็มเลยหรอคือเหมือน
ไม่เห็นด้วย มานี่มา มากี้มานี่
เออเอาเถอะนี่นะครับจะบอกให้ว่าเจ้ากรรมนายเวรไม่ได้มาในรูปแบบของอะไรเลยนอกจากคอกกี้เขาช่วยกันเขาเป็นคอกกี้เหมือนกัน
กักกี้ กักกี้
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
กักกี้ กักกี้
ขนมขนม กินขนมไหมขนม กินขนมไหมกินขนมไหม
น่ารักไหม
น่ารักอ่ะ แต่เชื่อตัวเอง I love you so
ไหนพี่ลองเออลองลองเพลงเป็นอะไรไหมให้ฟังหน่อยไหม
ได้ลองด้วยกันปะ
อ่ะโอเค
จะนอนร้องจริงเหรอ
ได้
นั่งนั่งไหม
อ่ะได้
เธอเขาซ่อนไว้ไม่ไหว สายตามันบอกว่ารักเธอ
แล้วหมามาเต็มเลย
นี่เห็นเวลาร้องเพลงเรียกหมา จริงๆเราชอบ moment ที่ร้องเพลงด้วยกัน เพราะว่าเป็นความใฝ่ฝันที่อยากร้องเพลงด้วยกัน ระหว่างรอคุณคอกกี้นะครับถ่ายรูปเล่นกับคอกกี้อยู่นะครับเราขออนุญาตเมาส์หน่อยคือทุกคนสังเกตไหมครับว่านี่ทุกคนเข้าใกล้ๆหน่อยตรงนี้เห็นปะนี่ คือผิวแบบสะพรึงเกินเห็นปะงงโจทย์ได้ไงขนาดมาเที่ยวคาเฟ่สัตว์ที่แบบอากาศร้อนมากแต่ว่าข้าพเจ้าคือหน้าไม่เอือดไม่แห้งแล้วก็ไม่หยาเลยเพราะข้าพเจ้า Intanont นะครับนี่คือพกมาด้วยคอลลี่กลูต้าซีพลัสนะครับกลูต้าตัวดังในเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับบอกเลยว่าเรื่องผิวเนี่ยต้องยกให้ตัวนี้เลยนะครับตัวนี้เขาช่วยเรื่องผิวเรียบเนียนนะครับสว่างและกระจ่างใสและมีส่วนช่วยให้ฝ้ากระจุดด่างดำและดูจางลงหนึ่งระดับและที่สำคัญนะครับเขามีลูทีนช่วยบำรุงสายตาด้วยจ้า อันนี้คือได้เลยแบบ two in one เลยนะครับได้ทั้งผิวกระจ่างใสและบำรุงสายตาไปในตัวฝากไว้ด้วยนะครับคอลลี่กลูต้าซีพัทเขาขายดีมากเธอเจอที่ไหนคืออยากซื้อมาลองเลยอะเอางี้รีบซื้อก่อนที่เขาจะขาดตลาดไม่รู้นะเธอแล้ว packaging เขาคือจำง่ายมากๆเป็นซองสีชมพูและมีแบบกล่องมีพรีเซนเตอร์ติดหน้ากล่องก็คือเป็นน้องโฟร์และน้องเจมินายคือชื่นชอบมากคือที่กินเพราะอยากเจอเขาสักวันหนึ่งถ้าเขาเห็นเขาจะต้องมาเจอเรานะครับเจอที่ไหนคือหยิบได้เลยของดีมากและส่วนราคาคือดีมากเลยทุกคนราคาแบบกล่องนะครับสามร้อยห้าสิบหกบาทได้ทั้งหมดสี่ซองนะครับแต่ถ้าอยากจะลองเปิดใจแกล้งๆก่อนหนึ่งซองนะครับแปดสิบเก้าบาทหาซื้อได้ง่ายๆที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาหรือร้าน Beauty Shop ร้านบูธร้านวสันต์ร้าน EVEANDBOY หรือร้านขายยาทั่วประเทศไทยเลยนะครับหรือใครนะครับที่เป็นแฟนนี่ต้องแอบบอกนะครับว่าใครเป็นแฟนรายการ Holidate ของเรานะครับเขามีโปรพิเศษให้เพียงแคปหน้าจอตอนนี้เลยทุกคนทุกคนแคปเลยนะครับด่วนๆแคปเลยจ้ะ แคปเลยนะครับแล้วกดสั่งซื้อกลูต้าซีพลัสหนึ่งกล่องในราคาสามร้อยห้าสิบหกบาทแถมเลยทันทีสองซองเล็กนะครับสั่งเลยจ้ะที่ ไลน์ แอด แอด คอลลี่คอลลาเจน หรือ Facebook คอลลี่คอลลาเจนจ้า แอบกระซิบนะครับเขาจะมีกิจกรรมสุดพิเศษกับน้องเจมินายโฟร์สำหรับเออคนที่เป็น top spender หรือเปล่าเนาะก็คือซื้อกันเยอะๆกดสั่งกันเยอะๆนะจ๊ะเรื่องที่จะมาเมาก็มีแค่นี้แหละเดี๋ยวขออนุญาตกลับไปหาไอ้เต้าคอกกี้คอกใจคอกเอยคอกกรอยแล้วก็ไปเดทต่อดีกว่าคือไม่ว่าใครจะรอนานได้แต่ผู้ห้ามรอนานเพราะฉะนั้นไปค่ะไปเดทกันต่อ
ถ้าผมร้องเพลงรักใช่ไหมผมจะจีบตรงนี้ก็คือฉันชอบเธอบอกรัก
จนทุกครั้งที่ได้สบสายตา
เอ
เฮ้ยทำไมถึงชอบเพลงนี้อ่ะ
อ มันคือเพลงของคนที่ตกหลุมรักคนเดิมซ้ำๆ
ดูลายมือนะอันนี้อันนี้ซีเรียสเลยนะเส้นเนี้ย
ใช่ไหม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขา
อ่ะ เขาไม่น่าชอบ
เขาดูจริงเขาดูจริง
หรือเพลงเป็นไรไหมต้องร้องให้เขา
เป็นไรไหม ถ้ามีใครสักคนรักเธอ
เธอหมดหัวใจ เอาเป็นว่าลายมือไม่ดูละงั้นจะถามเธอเลยนะว่าเธอชอบคนพูดมากหรือชอบคนไม่พูดเลย
เฮ้ยผมชอบคนพูดมาก
จริงเหรอ
ใช่เพราะว่า
เธอเป็นผู้ฟังที่ดีเหรอ
ผมก็เป็นผู้ฟังที่ดีแล้วผมก็คือผมว่าคนเรามีหลายมุมคนที่พูดเก่งอ่ะมันก็ทำให้เราไม่เหงาได้แต่ว่ามันก็ต้องพูดแบบแล้วต้องหยุดบ้าง
อืม รู้รู้แล้วถ้าพูดตลอดปะอุ้ยเขาอ้อนเธออุ้ย
อุ้ย
แล้วมีแฟนมาแล้วกี่คนสองร้อยถึงไหม
ไม่ถึงสองคน
อ๋อเหรอ
ใช่น้อยน้อยนะ
อายุแกอายุเท่าไหร่
ตอนนี้ยี่สิบหกครับ
โอเค
น้อยนะไม่ไม่เยอะเพราะว่า
กำลังน่ารักสองคน
มันเหมือนครั้งแรกครั้งแรกก็ทำให้เราเจ็บปวดละ
เอาเป็นเหมือนกัน
ครั้งแรกพอมันพอมันเจ็บปวดปุ๊บกำแพงมันเริ่มสูงขึ้น
มันสูงขึ้น
ใช่
พอคนเรามันมันมีความคาดหวังแล้วผสมกับความเจ็บปวดเนี่ยมันจะทำให้การมีแฟนครั้งต่อไปยากขึ้น
แต่มันโตไวมากเลยนะ
มันโตไว
โหช่วงนั้นต้องช่วงนั้นฟังเพลงอะไรวะอยากรักไม่ต้องกลัวคำว่าเสียใจ
นี่เห็นไหมล่ะแล้วมันเจ็บปวดยังไงแบบหมายถึงว่าที่บอกว่าเจ็บปวดแชร์ได้ปะ
เออ โอ้โดนมาโดนมาค่อนข้างเยอะนะมันทำให้เราโตขึ้นในในหลายๆอย่าง
หรอ
perception ที่มองต่อความรักเปลี่ยนไป
เปลี่ยนไปอืม
ใช่มันมันเลยแบบเราไม่ได้เอาความคาดหวังของความรักไปตั้งไว้กับอะไรอีกแล้วอะ
เข้าใจ
ณวันนี้ถ้ามีความรักคือขอแค่มีความสุขอะเราไม่ได้คาดหวังว่าเอ้ยต้องมารักเรา
อ่า
เอาแค่แบบว่านี่นี่คือรักใช่ไหมนี่คือความหวังดีใช่ไหมแล้วมันแบบไปด้วยกันแล้วมันก็จบใช่
เออ มากกว่ารัก ลองมองคนข้างๆดูบางทีเขาอาจจะช่วยพยุงใจได้
ได้
คนข้างๆฝั่งนี้ฝั่งซ้ายซ้าย ฝั่งซ้ายซ้ายนี้ตรงอาจจะแบบว่ารู้สึกว่าแบบช่วยเราได้บางทีอาจจะทำให้เรารู้สึกมีความสุขได้แล้วเธอโรแมนติกไหม
นี่ เพราะผม
เราชอบคนโรแมนอุ้ยเราชอบเขางับเขาเราชอบคนโรแมนติกนะ
ผมว่าผมเป็นคนโรแมนติกนะ
โรแมนติกเหรอ
ใช่ส่วนใหญ่จะทำแบบ
อุ้ยหมดแล้วหมดแล้ว
ไม่ได้ตะโกนอะไรอย่างเงี้ยแต่จะทำให้รู้สึกว่าแบบมีเราอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อ่าเป็นคนชอบทำให้มากกว่าพูดถูกไหมแต่อันนี้ชอบกินมากกว่าชอบฟังสองคนเนี้ย
เออ อืม
หนูไม่ได้ทานอะไรมาเลยเหรอลูกคือเขาให้กินเอา
เลย
feel สวยอะลูกเข้าใจปะอ๋อไม่สวยเลยเอาเอา feel เลยน้องแล้วเธอชอบคุยโทรศัพท์ไหมก่อนนอนอะไรเงี้ย
ไม่ค่อยคุยนะแต่ผมเป็นคนชอบเล่นเกมดูหนังอะไรอย่างเงี้ย
เกมอะไรที่เราเล่น
ก็จะเล่นเกมใน Steam
อ่า
เล่นเกมไปเรื่อยเกมแบบยิงปืนเกมอะไรพวกนี้
อุ้ยชอบมากเลยอ่ะก้าวมากกล้าวใจมาก
จริงเหรอเล่นเล่นจริงป่ะเนี่ย
เดี๋ยวเรา
เอฟ พี เอส อะไรพวกเนี้ย
เล่นถ้าเธอให้ชวนเล่นเราเล่นได้เราจะพยายามทำให้ได้
เล่นได้ จะพยายาม
เราทำได้หมดแหละเธอชอบอะไรอีก
ชอบนอนดูหนัง
อ่านี้ชอบดูหนังมากแล้วนี่เป็นคนดูหนังในทุกแนว
อ่าผมก็ชอบนอนดู
ที่บ้านคือตอนนี้ทีวีเจ็ดสิบเจ็ดนิ้วเพิ่งซื้อมาใหม่แล้วก็มีกล่องแล้วก็โซฟาเป็นฝั่งเลยนอนดูสบายมากอ่ะที่สองเราชอบอะไรเราจะ present ตัวเองด้วย
อ่ะ อ่าชอบเล่นเกม
อู้เราเล่นเกมเก่งมาก พี เอส พี มีทุกเวอร์ชันและที่สำคัญคือโอ้โหมีทุกเกมเลยเราเป็นคนชอบเล่นมากแล้วเรารู้สึกว่าการเล่นเกมมันได้อยู่กับแฟนใช้เวลาด้วยกันหรือแบบบางทีแบบว่าได้เล่นกันสนุกสนานเราชอบมากอ่ะที่สาม
อ่าอันที่สามชอบทำอาหาร
โอ้โห สุดๆไปเลยที่บ้านเหมือนเปิดโรงทาน คือทำอาหารแจกด้วยที่บ้านแล้วบางทีทำทำเป็นหม้อใหญ่กินแบบแบ่งปันคนอื่นด้วยไม่ได้กินแค่ในบ้านเราอะไรเงี้ยเป็นคนชอบแบ่งปันด้วยแล้วก็เป็นคนที่แบบว่าโสดด้วยอะ
อืม อืม ชอบออกกำลังกาย
อูสุดๆไปเลยบ้านมีฟิตเนสเครื่องวิ่งมีแปดจริงๆชอบไปวิ่งกีฬาด้วยวิ่ง trail วิ่งอะไรอย่างเงี้ยทำหมดเลยอ่ะสิ่งสุดท้าย
ชอบนอน
เหมือนกันหมอนแตกเลยเตียงยุบแล้วเตียงเราเพิ่งซื้อมาใหม่เธอไปนอนเตียงเราได้นะที่บ้านเพิ่งซื้อมาใหม่ของยี่ห้อยี่ห้อนึงโคตรนุ่มเป็นคนนอนยากไหม
เป็นคนนอนง่ายมาก
อูสุดๆนั่นยิ่งดีเลยมีผลที่ดีมากนอนสบายมากนะครับขอถามนิดนึงถ้าสมมติว่าเธออยากพาเราไปดูหนังเธออยากพาเราไปดูหนังเรื่องอะไร
มีบุญ เวนอม
อุ๊ยชื่นชอบมากภาคหนึ่งก็ดูมาแล้วภาคสองเข้าโรงอยู่เธอชอบดูหนังประเภทไหน
ชอบดูแฟนตาซี
อู้ very good very much เหมือนกัน
สืบสวน
อู้อันนี้คือใช่เลย
หนังผี
อู้ so scare แต่ว่าดูได้
หนังผีแบบ comedy ยิ่งดี
อู้อันนี้ดีที่สุดเลยพินาศสี่
โดยเฉพาะ GDH ที่จะเข้ามาเนี่ย
เกตที่เข้ามาเรื่องอะไร
สี่ศูนย์สี่สุขีนิรันดร์ตอนนี้เข้าไปแล้วด้วยซ้ำ
จะดูห้ารอบพูดเลยนะตรงนี้ เออดูไปแล้วห้า
ไปสนุกปะที่ดูไป
สนุกเราได้เห็นต้าอู่อีกบทบาทหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่าเธอทำได้ดีมากเธอทำได้ดีทุกด้านเลยเอาฟังนะหลังจากเธอจบไม่มีเธอแล้วเราเดินออกเลยเราดูแค่เธอตอนสมมติมีคนอื่นมาเราหลับตาอย่างเงี้ยแต่พอแบบได้ยินเสียงเธอมา
นี่อยู่ถึงตอนจบเลยนะเนี่ย
ก็ดูถึงจบไง
แล้วเพลงก็เพิ่งปล่อยไปชอบไหม
ชอบในร้อยฟังหน่อยชอบท่อนฮุกกับช่วงฮุกอะฮุกฮุกเลิศ
เออมันเซ็กซี่เหรอ
มันแบบมันยั่ว
เธอทำฉันร้อนร้อนร้อนก็จะได้หัวใจ เพลงละลายฝากด้วยนะครับทุกคน
แล้วคนที่รู้สึกว่าแพ้เลยอ่ะแบบเห็นมาแล้วต้องแบบนี่แหละสเปคนี่แหละอยากเป็นแฟนด้วยอ่ะคนนั้นคือ
อยากเป็นแฟนด้วยผมว่าคนเอาใจใส่
เอาใจใส่โอเคเป็นเรื่องปกติ
คนเอาใจใส่แบบ บางทีไม่ต้องพูดก็ได้สมมุติว่าสมมุติว่าผมรู้ว่าพี่เหนื่อยเอาน้ำมาวางปั้ง
ทำ
แค่นั้นเลย
อ่าชอบคนที่ทำเลย
ใช่
ไม่ต้องอะไรเยอะใช่ไหมไม่ได้ชอบอะไรเยอะแยะมากมาย
อืม อืมใช่เป็นผมว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆมันเป็นเรื่องสำคัญสำหรับคนที่อยู่ด้วยกันนะ detail detail สังเกต
อืมก็ จริง ก็คือนั่นแหละสุดท้ายแล้วก็องค์รวมว่าใส่ใจกันดูแลกันมันก็คือสิ่งที่ basic ที่มันควรจะทำ
ใช่
อ่ะแล้วแล้วถ้าสมมติว่าเป็นเราอย่างเงี้ยเธอชอบส่วนไหนของเรามากที่สุดเอาเป็นร่างกายนะแบบไม่เอามา inner หรือเธอไม่ชอบเลยเธอก็บอกได้ถ้าเธอไม่ชอบเลย
ผิวผิว
เหรอ
ผิวขอชื่นชมเป็นคนแบบว่าผิวพรรณดีมาก
แต่ถ้าเป็นเราเหรอเราชอบเธอเหรอเราชอบทั้งหมดเลยได้ปะ
จริงเหรอ
อืมมันไม่มีอะไรที่มันติดเลยอะเราไม่ติดเลยอะถ้าชอบจริงๆเหรอชอบ body เนาะ body อะเพราะแกดูแลตัวเองอะคือเครื่องหน้าทุกอย่างมันครบอยู่แล้วไงหมายถึงว่าชอบคนดูแลตัวเองงั้นขอให้บอกข้อดีของของกันและกันแกเริ่มก่อนก็ได้
ผมพี่นนท์เป็นคนที่ตอนนี้มีประสบการณ์ชีวิตค่อนข้างเยอะที่ไม่ได้หมายความว่าอายุเยอะนะหมายถึงว่าพี่นนท์เป็นคนทำงาน
อืมอืม
อันนี้มันเลยเป็นข้อดีข้อหนึ่งที่ที่ใครๆหลายๆคนอาจจะตามมาอย่างผมเองผมก็เป็นคนที่เป็นเป็นแบบเหมือน feel ผู้นำเหมือนกันแต่ผมเองอ่ะไม่ได้ไม่ได้เป็นคนที่แบบโอ้โหต้องนำทั้งชีวิตผมชอบคนที่สมมติว่าถ้าถามแล้วอ่ะมีแนวทางในการแก้ไขปัญหามาคุยกันเลยเงี้ยคือดี
อือฮึ อืม อืม
ผมว่านี่คือข้อดีมากๆสองคือพี่เป็นคนตลกหมายถึงว่ามันมันมัน
หนึ่งสอง นี่แหละครับความในใจผู้ชาย
หนึ่งกับ หนึ่งกับสองมันเลยไม่เหมือนกันตรงไหนรู้ป่ะหนึ่งมันคือพอดูพี่เป็นคนมีประสบการณ์คือผมรู้ว่าพี่มีมุมที่จริงจังแต่ที่สองมันก็มีมุมหนึ่งที่มันเป็น positive
อ่า
เออ
อืม
ผมเลยรู้สึกว่าไอเนี้ยมันมันทำให้เรา
มันก็คือต่างกัน
ใช่
แล้วข้อสุดท้าย
ข้อสุดท้ายพี่เป็นคนน่ารักมองไม่เบื่อ
ดูเวอร์
เอ้ยจริง
เวอร์เนี่ยมาพูดอย่างนี้
เอ้ย มองไม่เบื่อ
เวอร์ต้าอู่น่ารักเนาะน่ารักน่ารักน่ารักสามอันเลยพอดีน่ารัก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 มากน่ารัก
จริงเหรอ
อืม
อุรังอุตังเพราะอุรังอุตังเป็นสัตว์ที่แสดงถึงความฉลาด
ข้างแว่น ก็อุรังอุตังกับข้างแว่นเป็นสปีชีส์ใกล้กันอยากเลี้ยงทั้งหมดสัตว์บนโลกนี้อยากเปิดสวนสัตว์เลยอะครับที่บ้านนะเป็น zoo with Intanont อย่างนี้เลยอะเรามาเขียนการ์ดกันดีกว่าเพราะว่าเอางี้คือเราคุยกันมาเยอะแล้วเราพูดกันมาเยอะแล้วอยากให้เขียนว่าแบบอยากจะเขียนอะไร เขียนเสร็จแล้วแต่วันนี้พิเศษพี่จะขออ่านของพี่ให้น้องฟัง
อ่า
ทูต้าอูหอหีบกะลันเอาใหม่เป็นต้าหอหีบกะลันอูแล้วก็ยิ้มแกน่ารักอ่ะคือแกเป็นคนที่มองไม่เบื่อเลยแกมีความอ่อนโยนมากนะครับซึ่งเราไม่เคยเห็นแบบนี้ดีใจที่วันนี้เป็นแกนะที่มาหวังว่าพวกเราจะมีความรักที่ดีมีความสุขในทุกวันขอบคุณที่มานะพี่กุ๊กของน้องคอกกี้
เอ้ย งั้นเดี๋ยวผมต้องอ่านของผมปะ
เดี๋ยว อ่านของผมเลยครับ
อ่าได้
หรือแกให้น้องคนนี้อ่านไหม
มันน่าจะอ่านไม่ออก
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
เขียนหายไปไหนหมดอ๋ออยู่ฝั่งนี้
ตลกนะเนี่ย
ผมก็เขียนว่าเดทวันนี้เป็นอีกวันที่น่าจดจำนะครับได้แลกเปลี่ยนอะไรดีๆพี่อินเป็นคนที่ควรมีความรักมากๆถ้าใครได้รักจากพี่ต้องเป็นคนที่โชคดีแน่ๆขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีอีกวันและขอให้เป็นวันที่น่าจดจำ Good Day Good Date ครับจากต้าอู๋
เย้ กูเดย์กูเดย์
เออ
คืออยากจะ recap วันนี้นะเรารู้สึกว่า
เข้ามาใกล้ๆสิ
ใกล้ไปปะ คือวันนี้เป็นวันที่เรารู้สึกว่าเราอ่ะไม่คิดว่าแกจะมา พอมาปุ๊บเราก็รู้สึกเซอร์ไพรส์มากที่แบบเฮ้ย น้องยังจำได้ว่าเราเคยเจอกัน แล้วเรารู้สึกว่าเนี่ยวันนี้เราได้เห็นมุมมองที่เรามีต่อความรักอะที่มันเปลี่ยนไปที่มันดีขึ้นเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราไปตัดสินคนอื่นไม่ได้เพราะว่าคนมันมีทั้งดีและไม่ดีมันไม่ใช่ทุกคนที่จะเป็นแบบที่เราเคยเจอมาที่มันไม่ดีอะไรเงี้ย
ก็จริงวันนี้ก็เป็นวันที่ค่อนข้างค่อนข้างดีนะมันเหมือนกับผมก็ได้มาได้มาทำอะไรที่ตัวเองก็ไม่ได้มาทำให้คนอื่นดูต่อหน้าที่สาธารณะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็ได้เห็นพี่พี่นนท์อีกมุมมองนึงด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็จริงๆพี่ก็เป็นคนที่โตมากจริงๆมันสัมผัสได้อะไรหลายๆอย่าง
ชอบแบบนี้ชอบที่เป็นแบบนี้ชอบแววตาแบบนี้ชอบรอยยิ้มแบบนี้ก็ชอบคนนี้ชอบเพลงเนี้ยครับหมายถึงชอบณโมเมนต์วันนี้อ่ะมันเป็นแบบเนี้ยหน้าตาแบบเนี้ยทรงแบบเนี้ยทุกอย่างแบบเนี้ย
แปลกแต่จริง สิ่งนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับฉัน เป็นครั้งแรกที่มันรักใครอ่ะแบบนี้เพลงนี้ตลกดีครับแปลกแต่จริงคือหลอกเขาไงเป็นมุมมองหลอกหักมุม
ขอบคุณมากแล้วฝากผลงานนิดนึงได้ไหมว่าแบบมีอะไรให้พี่ติดตามบ้าง
ได้ครับ ได้ครับก็ตอนนี้นะครับเพลงปล่อยไปแล้วนะครับ เพลงละลายนะครับผม
ละลาย
อ่าก็ได้พี่โยชิมาเป็นนางเอก เอ็ม วี ด้วยนะครับ
ว้าว
แล้วก็คือสวยมากๆ เอ็ม วี ดูได้ทาง One Music นะครับ แล้วก็มีภาพยนตร์นะครับผมจาก GDH กับระลึกนะครับ 404 สุขีนิรันดร์ run run นะครับ on แล้วทุกโรงภาพยนตร์
สนุกสนุกมากคือติดตามผลงานมากแล้วก็หลากหลายมากแล้วก็แบบขอให้มันมีงานยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกเป็นซูเปอร์สตาร์
โอ้ย
in Thailand แล้วก็ go inter ไปหลายๆอย่างเลย
ครับ
ที่ที่นะครับขอบคุณมากนะครับวันนี้
อ่าอีกอันนึงอีกอันนึงลืมเลย
เออเอาเอาอีกเอาอีก
และที่สำคัญนะครับ ปีหน้าผมมีซีรีส์กับน้องออฟโรดครับเออ
อุ้ย
เรื่องว่า The
จิ้น จิ้ น
The The Wicked Game
อุ้ยมันต้องมีความแบบเล่นเกมในเชิงนั้นเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ใช่
subscribe นะครับในช่อง MY CHANNEL OFFICIAL นะครับหรือถ้าใครอยากเห็นว่า Intanont นะครับไปเดทกับใครก็พิมพ์มาได้ถ้าเอามาได้ก็จะเอามาให้นะครับก็วันนี้ขอบคุณต้าห์อู๋นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณน้องสองคนนี้ด้วย
ขอบคุณครับ น่ารัก
ไม่มีใจอย่าพูดอย่างนี้เศร้า
บ๊ายบาย บ๊ายบายทุกคน
บ๊ายบายเจอกัน
บ๊ายบาย คิดนอน
อันนี้หลับแบบหลับตลอดไปเลยอะ
นอน ชีวิตก็คือนอนนะลูกนะ
เอาละเห็นไหมล่ะคู่เดทเขาบอกว่าผิวฉันนะมันสวยมันฉ่ำจึ้งนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับลูกค้าที่น่ารักของเรานะครับเข้ามาสอง อี พี แล้วนะครับคอลลี่กลูต้า ซี พลัส นะครับบอกเลยว่าเรื่องผิวต้องยกให้เขาเท่านั้นจ้ะขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณนะครับร้านวันนี้นะครับ Little Zoo Garden แล้วก็ Little Zoo Cafe นะครับขอบพระคุณมากวันนี้คือแบบเราได้มาดูสัตว์ที่บางทีเราอาจจะไม่ได้เห็นในชีวิตจริงเนาะเพราะฉะนั้นยังมากันได้นะครับเยอะๆเลยนะครับ
อุ๊ยน่ารักอ่ะ
ใช่น่ารักอุ้ยเขาไหว้เหรอ
เขากินอยู่ครับ
อ๋อเขากินอยู่
อุ้ยน่าเลี้ยงมากเลยอ่ะ
อันนี้ภาษาไทยเรียกว่านาคย่าครับ
นาคย่า
นาคย่า
แล้วนาคปู่ไม่มี
ไม่มีฮะ <laughs> ก็ยังไม่มีเหมือนกันฮะ
แล้วหน้าตาเขาจะไม่มี แล้วถ้ายากยายก็ไม่มีแล้วพี่นาคขาอย่างเงี้ยก็จะอยู่ที่แม่ขนง
อยู่ที่แม่ขนงแต่ว่านาคนิวาสจะของกินเยอะหน่อย
ครับผม
ใช่ แต่ถ้าเป็นนาคเนี้ยก็คือพี่มากเรียกแล้วนาคก็คือเก็บมะนาวอยู่เนาะใช่ไหม
ครับผม
โอเค